อุ้ยเมื่อเท่านั้นตาย
สวัสดีค่ะ ช่องบรรทมกกอกนะคะ เราจะพาไปซื้อถ่านค่ะ
กูจริง ไปบอกตาจะก่อนตัวยังเป็นบาร์นะกันจะตายด้วยกันเอาเงินมาให้กันเด้อ ตอนดอกบัว
จับจับ เราจะพาไปซื้อถ่านค่ะ ไปดูเตาถ่านกันนะคะ
กูจี
จับจับ
กูจี
จับเนี่ย
กูจี โตมันเป็นบ้าโอ้ยลายชนิดมาเกิดนะเฮ้ย ไปไปไปจะซื้อเตาถ่านกันดิ โอ้ยไปหาข้าวได้ได้ช่องไปเลยอ้อได้แม่เออ ตัวจะเป็น ลายชนิดเลยกันว่าแล้วก็กล้องถ่ายรูปมันนั่นพอเลยกันบอกว่า โอ้ยเย็นมันรู้จะโทรศัพท์จะรู้แต่เตะตาย
ยังไงเนี่ยยังไว้สวนยางไว้นะ
นี่นานานาทานกันอยู่หัน เจ้าทานกันหัน ก็ ก็เยอะตัวไปเบิ่งอันดอกบูเดมอม
คืนนี้บอก
แต่ละเฮาเจริญเนาะมันเป็นดอกเดือนหกนั่น
คืนนี้บอก บอก
โอ้ยเดือนเป็ดเดือนเก้านะดอกบูนะ
บอก
เออ คนไปถ่ายรูปมันเลือกเดินได้ว่าจ้าแม่ก็พาไปถ่ายรูปว่า
บอก
ฝั่งนั้นเขาสัมภาษณ์เฮือนผู้นั้นผู้นี้เนาะ
ตายคืนได้
เฮือนได้บ่ แต่โชว์ มาลายชนิดมาเกิดนับกันได้แม่เอ้ย
คืนนี้
มันมีเฮือน
ไม่ได้ลงนี่นะ
เนี่ย จะวิทย์เป็นบาอ่าอ่าได้เป็นบาลายชนิดใหญ่ปุยแม่กันน่ะเฮือนใหญ่ตัวก็มีโลกมานี่บ่โลกมานี่บางทีนี่ก็ดี
สิละ
น่ะเฮือนนะ ฮะ
บ่
ดูหดไป เป็นบ้า
ไปไปไปเอาท่านแบะมาบ่เฮานะ
เป็นบ้า มีเลยแบะแล้วเอาอยู่เทงพอเลยพวกแบะฉลดนี่นะ
สิเลย
แต่อยู่แบะก็แบะตัวแห้งอยู่แบะเอาอย่ามันหยิบเลยจะกระชอบ
บ่
เออ อุ้ยหลายชีวิตหลาย กระทงหลายคดีหลายคดี นี่มันตายหมดพักกันเนี่ยกันอีกกันว่าอะไรเอกตาคือเขากัน นี่นะทานกันตัวแบะเอาบอกกันว่าอยู่พื้นอยู่พื้น
อ่ะมาดูเตาถ่านค่ะนี่นี่นี่มาซื้อถ่านนะคะ
นั่นน่ะ
โอ้ยถ่านตั้งหลายกระสอบค่ะ วันนี้วันนี้จะยืมยืมสเล้งยืม รถเบนซ์เปิดประทุนบ่าวต่อยมานะคะวันนี้มาใส่ถ่านค่ะเพราะว่า <laughs> ขับรถใหญ่ไม่เป็น ขับรถใหญ่ไม่เป็น นี่ ชีวิต บ้านบ้านนะคะ มาดูเตาถ่านค่ะโอ้บรรยากาศดีมากเลย หน้ามาหน้ามาผูกเปนอนนะคะเนี่ยเตาถ่านค่ะ <laughs> นี่
จะเลยลีก็มาเอ็ดน้ำ
โอ้โห โอ้โหมองเห็นไหมนะ
เป็นบ้า
มองเห็นไหมนะเอาไม้ลงถ่านนะ
มันมืดมันมองไม่เห็นหรอก
เอาไม้ลง โอ้เตาถ่านใหญ่มากเตานี้ได้เท่าไหร่คะได้กี่กระสอบคะเตานี้น่ะ
ได้ ได้แปดสิบกระสอบ
สัมภาษณ์ โอ้โหเตาเดียวแปดสิบกระสอบ โอ้ใหญ่มาก เตาถ่านใหญ่มาก เตาเดียวได้แปดสิบกระสอบ
ตอนนี้ ใช่มันขายหมดแล้วเหลือเท่านี้แหละเหลือสี่สิบกระสอบ
โอ้
ขายละเจ็ดสิบกระสอบ
คุณยายคุณยายที่ไอ้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
แปดสิบสอง
<laughs>
หกสิบสอง
ป้าดเปิดหมวกหน่อยค่ะ
คุณเร่อยู่เลย
เปิดหมวก คุณยายหกหกสิบสองปี
ตาจะถูก โอ้ย